สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้เราจะวาดไททันเอเลนกันนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค นี่คือหน้า น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาคิด pose ให้มันดูดีกว่า อันนี้เราจะเอาแบบที่มีทั้งตัวเลยเนาะ อยากได้ feeling แบบว่าคำรามแบบว้าออกมาอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค เราเริ่มจากหัวก่อนเหมือนเดิม จะให้เป็นมุมมองแบบมองจากข้างล่างเสยขึ้นมา เราก็ยัง keep ความอ้าปากกว้างมากๆอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อ่า คราวนี้เราอยากได้ feeling แบบว่าผมปลิวๆหน่อยอ่ะทีนี้ลงมาถึง part ของ anatomy เดี๋ยวเราจะลองย่อเล็กๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวลองสเก็ตตัว gesture นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะออกมาเป็นสรีระเดียวกัน เป็นท่าเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัว rib cage นะครับ หรือว่ากระดูกซี่โครงก็ chest นะ ตัวหน้าอกให้ตัวมันดูแอดๆนิดหนึ่งมันจะได้เหมือนแบบ กระโดนกระโจนออกมานะฮะ แล้วก็แขนช่วงแขนเป็นยังไงดีประมาณนี้ดีกว่า เออ ดูแบบ berserk ดิ bicep อีกข้าง ลงมาที่ตรงช่วงแขน forearm เอ่อ หน้าท้องนะครับ ช่วงหน้าท้องเนี่ยเราแทนเป็นวงรีไปเลย ก็ ก็จะทำให้ตัว proportion ของ six pack มันดูโอเคเนาะ คือหลายๆคนเวลาที่วาดตรงหน้าท้องเนี่ยจะชอบวาดแคบมากๆ ความจริงทำหน้าท้องบางอย่างนั้นไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ดึงให้ตัวมันสามารถลุกขึ้นมาจากที่นอนได้อะ เออ คือมันต้องดึงทั้งแบบทั้ง body weight ทั้งหมดเลย มันไม่สามารถที่จะบางๆแคบๆแบบที่หลายๆคนชอบวาดกันนะพยายามคิดถึงเรื่องกล้ามเนื้อนั้นมันใช้งานยังไงด้วยนะครับ เราก็จะเข้าใจตัว anatomy มันมากขึ้น ตรงนี้เป็นกล้าม serratus นะครับ กล้ามที่ยึดติดอยู่กับตัวซี่โครง แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว oblique เดี๋ยวเราลงแสงเงาของรูปนี้ด้วยแล้วกันนะสักหน่อย เรียบร้อยนะครับไททันเอเลนสังเกตว่าเวลาที่เราทำเราก็จะลงตัว shading ของเงาก่อน แล้วก็ลงเงาเข้มแล้วค่อยมาไฮไลท์ไฮไลท์เสร็จแล้วก็เก็บพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำให้ตรงจุด focal point มันเด่นขึ้นมากว่าส่วนอื่นเนาะเจอกันใหม่ทีครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสเนาะบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube และกดไลค์กดแชร์ลง Facebook กันด้วยนะคะ